안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Blacklist กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง LISA นะครับกับแฟนคลับคนดังของ LISA อีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องนายนั่นเองนะครับหนึ่งในสมาชิกจากวง INTO one ซึ่งน้องนายนะครับก็เป็น member คนไทยในวง INTO one นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบ LISA มากๆเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับตัวยง LISA อีกหนึ่งคนเลยทีเดียว แถมยังเป็นแฟนคลับที่เป็นคนดังมีชื่อเสียงด้วยนะครับดูเหมือนว่าน้องนายเนี่ยเขาจะปลื้มแล้วก็ชอบ LISA มากๆเลยซึ่งน้องนายจาก INTO one นะครับก็เคยไลฟ์แล้วก็บอกกับแฟนๆทุกคนที่เข้าไปชมไลฟ์เนี่ยบอกว่าชื่นชอบ LISA มากๆชอบ LISA มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับจนมาถึงในตอนนี้เนี่ยก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วผ่านมาก็หลายปีแต่ว่ายังคงชอบแล้วก็รัก LISA พร้อมกับสนับสนุน LISA อยู่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยเรียกได้ว่าหลงรัก LISA แล้วก็คือหลงรัก LISA ตลอดไปจริงๆนะครับล่าสุดนี้เนี่ยก็มาไลฟ์พร้อมกับร้องเพลงนะครับเป็นเพลงที่มีแฟนๆเนี่ยแต่งให้กับ LISA นะครับในเพลงลลิสาในเพลง To Lisa นะครับที่แรปเปอร์เนี่ยได้มีการแต่งเพลงนี้ให้แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยน้องนายนะครับก็ได้ร้องเพลงนี้แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาพูดถึงกันด้วยเป็นเมน LISA ตัวยงเลยนะครับร้องเพลงของ LISA ได้แถมยังร้องเพลงที่แฟนคลับเนี่ยแต่งให้กับ LISA ได้ด้วยแฟนๆนะก็ปลื้มแล้วก็ประทับใจมากๆเลยทั้งแฟนคลับของน้องนายก็ปลื้ม LISA ด้วยแฟนคลับของ LISA เนี่ยก็ปลื้มน้องนายด้วยต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกันสองด้อมก็ต่าง support ซึ่งกันและกันนะครับเป็นอีกหนึ่ง moment ที่น่ารักน่ารักระหว่าง LISA ที่เป็นคนดังมากๆในตอนนี้และก็ยังมีแฟนคลับที่เป็นคนดังมากๆอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นที่มีแฟนคลับเป็นคนดังที่ชื่นชอบแล้วก็หลงรัก LISA ชอบในผลงานแล้วก็ชอบในความเป็น LISA นะครับเราก็นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนายจาก INTO one กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ LISA ของเรากันรัวๆนะครับในตอนนี้เนี่ยยังมีอาการป่วยอยู่จากการทัวร์คอนนะครับแต่ว่า LISA เนี่ยก็ไม่แผ่วเลยจริงๆสู้สุดใจขาดดิ้นนะครับโชว์สุดปังให้แฟนๆได้เห็นกันในทุกๆรอบเลยส่งกำลังใจให้ LISA กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ